ปัลลวะเนี่ยเขาเอาอักษรพราหมีของอินเดียใต้เนี่ยเอามาปรับอักษรจนเป็นอักษรต่างๆที่เรียกว่าอักษรชุดของอักษรปัลลวะ ซึ่งอักษรปัลลวะเนี่ยเขามีอิทธิพลมีความนิยมเนี่ยในดินแดนแถบเนี้ยที่ผมว่าเนี่ยหลังจากล้านนาหรือพื้นที่เนี่ยสุวรรณภูมิเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยนะตั้งแต่ปีพศหนึ่งพันหนึ่งร้อยจนไปถึงพศหนึ่งพันแปดร้อยเลยนี่มาดูกันว่าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยมีใครนำอักษรปัลลวะเอาไปปริวัติต่อมั่งคนขอมเนี่ยคนขอมนะผมพูดถึงคนขอมนะ คนของสูงใหญ่หน้ารออะไรพวกเนี้ยนะก็พูดง่ายๆคือเชื้อสายของพระเจ้าชัยวรมันนั่นแหละนะเสร็จปั๊บเนี่ยคนขอมเนี่ยก็ทำการปริวัตินะครับอักษรชุดปริวัติเนี่ยมาเป็นอักษรขอมนะอักษรขอมเนี่ยก็ถูกปริวัติไปเรื่อยๆแล้วปัลลวะที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยยังมีชนชาติมอญนะครับเขาปริวัติอักษรปัลลวะเนี่ยที่เป็นรูปร่างรูปทรงเนี่ยสมัยก่อนอักษรมันไม่ได้มีราคาค่างวดมันใช้สื่อสารกันนะเนาะเขาก็ปริวัติไปเป็นอักษรมอญโบราณนะประมาณพุทธศตวรรษที่สิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยนะฮะมอญโบราณเขาก็ปริวัตินะของไทยเราก็เหมือนกันประมาณพศหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหกเนี่ยเราก็มีลายสือไทยของเราไงฮะพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยก็ทำการประดิษฐ์อักษรขึ้นมานะจะจะเป็นพ่อขุนรามหรือบัณฑิตในยุคนั้นหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหกเนี่ยเราก็มีอักษรไทยดังนั้นเนี่ยผมมองว่ามันคือ option น่ะนะเราก็มีเอกลักษณ์ของเราเป็น option เป็นเป็นลายสือไทยแต่ถามว่าอักษรขอมยังใช้ทำอะไรอักษรขอมเขาก็ยังใช้ในการจารพระสูตรไงจารพระสูตรต่างๆเขาก็มองว่าเอออักษรเนี้ยมันใช้มานานแล้วแล้วมันก็จารพระสูตรสำคัญจารคัมภีร์โบราณสำคัญต่างๆเนี่ยเขาก็นิยมใช้ซึ่งมันก็ไม่ได้แปลกอะไรถ้ามันจะใช้สองภาษา